รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย เป็นรายการที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม โดยจุดประสงค์ของรายการนั้นถูกจัดทำขึ้นด้วยจิตอันเป็นกุศล เพื่อให้แง่คิดในการดำรงชีวิตแด่สาธุชนทั้งหลายมาณที่นี้ ภูมิใจเสนอ สาธุอนุโมทามิ ให้เสียงภาษาไทยโดยมัตซี วันนี้เสนอตอน แก้ปัญหาไม่มีคู่และเงินทองติดขัด โดยการขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรให้เร็วขึ้น เจ้ากรรมนายเวรนั้นมีจริง และเป็นอุปสรรคสำคัญที่จะทำให้เกิดปัญหาเงินทองติดขัดอย่างหนัก โชคลาภถดถอย และแม้กระทั่งทำให้ไม่สามารถพบเนื้อคู่แท้ได้เป็นต้น สาเหตุเนื่องจากพวกเขาเหล่านั้นจะมาเอาคืนในสิ่งที่เราเคยทำกับเขาในแต่ละภพชาติต่างๆ ซึ่งทางที่ดีที่สุดก็คือ ตัวเรานั้นต้องสำนึกอย่างจริงใจ ถึงแม้ว่าชาตินี้เราจะเป็นคนใหม่ ชื่อใหม่ ไม่รู้ว่าเคยทำอะไรไปบ้าง แต่กรรมนั้นเกิดขึ้นไปแล้ว เราจึงต้องมีส่วนในการรับผิดชอบ และเคล็ดวิชาศักดิ์สิทธิ์เรื่องการชวนเจ้ากรรมนายเวรไปทำบุญ เพื่อให้อโหสิกรรมเร็วขึ้นนั้น ถือว่าเป็นช่องทางที่เจ้ากรรมนายเวรเขาชอบ และให้อโหสิกรรมให้เราได้ง่าย และนี่คือวิธีแรกเริ่มโดยการปฏิบัติ ข้อที่หนึ่ง โดยการชวนเจ้ากรรมนายเวรไปทำบุญ ไปรักษาศีลเพื่อให้อโหสิกรรมเร็วขึ้น การชวนเจ้ากรรมนายเวรไปทำบุญไปรักษาศีลเพื่อให้อโหสิกรรมเร็วขึ้น สามารถทำได้จริง กล่าวคือตัวเราเองนั้นจำเป็นต้องเริ่มให้อภัยก่อน เช่นนั้นแล้วก็จะได้รับการให้อภัยจากผู้อื่นเช่นกัน กล่าวคือเราสามารถหยุดก่อนได้ด้วยตนเอง ทั้งนี้หลายๆท่าน เมื่อเวลาจะสร้างบุญไปทำบุญ ก็ให้บอกบุญโดยการชวนเจ้ากรรมนายเวรไปร่วมทำบุญด้วยซึ่งในกรณีนี้ไม่จำเป็นต้องกลัวอันใด คือถึงแม้ในบางกรณี เจ้ากรรมนายเวรมีบุญเยอะๆ เขาจะยิ่งมีกำลังมากและจะทำร้ายเราได้มาก ก็ไม่จำเป็นต้องกลัว เพราะอานิสงส์ของการอุทิศตน การหวังดีกับผู้ประสงค์ร้าย คือการวางได้แบบนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองเราอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินแบบนี้ ก็อยากจะขอแนะนำสักเรื่องหนึ่ง เพื่อให้ทุกคนเข้าใจอย่างถูกต้องถูกธรรม หลายท่านคงเคยได้ยินมาแล้วว่า การชักชวนคนอื่นไปทำบุญนั้น ถือว่าได้บุญมาก อานิสงส์จะได้มีเพื่อนบริวารที่เกื้อหนุนกัน และได้บุญมากขึ้นไปอีกหลายเท่า ในการชวนคนที่จริงๆแล้ว เขาไม่มีโอกาสที่จะสร้างบุญได้เอง เช่น เทวดาต่างๆ ดวงจิตวิญญาณต่างๆ และโดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรเหล่านั้น เจ้ากรรมนายเวรที่มีชีวิต เราอาจจะชวนง่าย และเขาไปทำบุญได้ง่าย หรืออาจจะไม่ไปร่วมสร้างบุญ เพราะเขาไม่ร่วมทำอะไรกับคนที่เขาโกรธแค้นอยู่ ก็ไม่เป็นไร เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นดวงจิตวิญญาณ เขาก็อาจจะเป็นอย่างนั้น หรือในบางรายการเขาก็อยากมีบุญ ถึงแม้จะโกรธเราอยู่ ยังไม่ให้อภัยก็ตาม ถึงแม้เช่นนั้น ก็ขอแนะนำว่าเรายังควรที่จะชวนเขาไปสร้างบุญทุกครั้งที่เราทำ เพราะเราหวังดี สำนึกในความผิดที่เราทำ และอยากขอโทษเขา การที่เราชวนไปสร้างบุญนั้น เพราะใจของเราอยากให้เขาหลุดพ้นจากห้วงความอาฆาตแค้นอย่างแท้จริง ชวนเขาไปทำบุญ ฟังธรรม เพื่อให้จิตใจเขาสงบขึ้น เข้าถึงธรรมะมากขึ้น คือเราอยากให้เขาไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ แบบว่าถ้าเขาไป เขาก็ได้บุญของเขา จากการที่เขาทำบุญด้วยตัวของเขาเอง โดยการร่วมอนุโมทนา ไม่ต้องรอให้เราอุทิศให้เพียงอย่างเดียว เหมือนได้บุญเพิ่มขึ้น เพื่อที่เจ้ากรรมนายเวร เขาได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีเร็วๆขึ้น สุดท้าย เมื่อเจ้ากรรมนายเวร เขาอโหสิกรรมแล้ว เปิดทางให้บุญได้ส่งผลแล้ว ก็ถึงเวลาแล้วที่เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามา คิดอะไรก็เป็นเงิน จับอะไรก็เป็นทอง ไม่เกิดการติดขัด ได้พบเนื้อคู่ที่ดี ที่มีศีลเสมอ โดยไม่มีผู้ใดขัดขวาง มีแต่เห็นดีเห็นงามด้วย เช่นนั้นแล้วชีวิตเราก็จะสงบสุขไปตามครรลองครองธรรม สาธุอนุโมทามิ ข้อที่สอง การฝึกจิตภาวนาอธิษฐานขออโหสิกรรม ให้แผ่ไพศาลไปยังทั้งสามโลก โดยท่านสามารถทำขณะนั่งสมาธิ หรือพนมมือสวดมนต์ไหว้พระ กราบหมอนก่อนนอน ตามแต่สะดวก ชะงัดดีนักแล โดยมีข้ออธิษฐาน หลักสำคัญโดยใช้บทอธิษฐานขออโหสิกรรม แห่งสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี เริ่มโดยการตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อด้วย นึกถึงหลวงปู่โต แล้วตั้งอธิษฐาน ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ธนะกาโม ละเพทะนัง อัตถิกาเย กายะ ยายะ เทวนัง ปิยะตัง สุตตวา อิติปิโส ภควา ยามะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อะระหังสุขะโต นะโมพุทธายะ ต่อด้วยพระคาถาชินบัญชรฉบับย่อ ซึ่งเป็นเคล็ดลับในพระคาถาการปลดปล่อยกรรม ชินะปัญชระ ปริตังมังรัคตุ สัพพทา วิญญาณณสัมปันโน อิติปิโส ภควา นะโมพุทธายะ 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 แปลได้ว่า ขอพระอนันตชินเจ้า ในบัญชร แวดวงกงล้อม พระโมรปริตร และพระขันธปริตรอรหันต์เจ้า จงคุ้มครองรักษาข้าพเจ้า ให้พ้นจากภยันตรายสรรพสิ่งทั้งปวง ตลอดเวลาทุกเมื่อ ต่อมาเป็นการกล่าวคำอธิษฐานจิต กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจจกัมมัง อสันจิจจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวะตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอได้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งเหล่านั้น จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทอญ สาธุ หากถึงณจุดนี้แล้วยังรู้สึกไม่สบายใจ ให้กล่าวคำอธิษฐานอโหสิกรรมต่อไปดังนี้ ข้าพเจ้า มัตสี ขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใด ในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมและนายเวร จงอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆได้ทำกับข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น และขอยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว บุตรหลานตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า จงมีความสุข ความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ กรรมชั่วอันใด ที่ข้าพเจ้า มัสซี ทำไว้ ด้วยกาย วาจาใจ ในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ เพราะความไม่รู้ เพราะความหลง เพราะความงมงาย เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ ขอจงโปรดยกโทษ ให้ข้าพเจ้า ขอจงโปรดยกโทษ ให้ข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ อันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสูญสิ้นไป ข้าพเจ้า ปรารถนาสิ่งใดที่ดี ขอให้สมปรารถนา นิพพานะปัจจโย โหตุ สาธุ อนุโมทามิ